ไปขับตรงกลางเลยไหม ว่าตอนนี้หนูอยู่คนเดียว เฮ็ดต้อง เห็นวิวอยู่ใช่ไหม
คนสวยไปกราบย่าโมบ่อยไหม
วัดผาตากเสื้อ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ที่นี่นะครับ มีที่สักการะบูชาศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยครับ ถือโอกาสมานะครับ
ไป เอาอันพงอัน เราทูบกับอันดอกไม้
นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับของผาตากเสื้อ เป็นมุมธรรมชาติ โอ้ลงไปเบื้องล่าง สูงลึกนะครับตรงนี้